สวัสดีครับ ผมอาจารย์อั๋นนะครับ พาเลาะพาแด๊กนะครับ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอาหารเช้านะ ร้านงามตานะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับนี่ร้านก็จะขายทั้งไข่กระทะขนมปังยวนนะครับ ไข่กระทะฟาร์มเฮาส์ปกตินะ โจ๊กไข่ลวกหมู ไข่เค็ม โจ๊กไข่เยี่ยวม้า หมูสับอะไรเงี้ยนะฮะมีข้าวเปียกเส้นข้าวข้าวเปียกเส้นก็ตัวตัวก๋วยจั๊บยวนนั่นเองนะครับนะก็จะมีไข่ลวกนะไข่ลวก มีกาแฟโอวัลตินกาแฟโบราณอะไรเงี้ยนะครับนะร้านนี้อร่อยนะครับ ชื่อร้านงามตานะเอ่อมาลองกันได้นะมาลองกันได้ร้านนี้อร่อยนะอร่อยอร่อยโอ้พูดอร่อยทั้งสองรอบงั้นไม่มาลองไม่มาได้ไม่มาลองไม่ได้แล้วนะครับจานัน confirm นะฟันธงแดกได้ <laughs> นะครับโอเค อ่ะพอเสร็จนี่กันนะครับ เราทานข้าวทานอะไรเสร็จแล้วเราก็จะ move ไปที่ตลาดผ่อนปรนไทยลาวนะครับ ที่อยู่หลังตลาดเทศบาลอ่าไม่ใช่ที่อ่าที่อยู่หลังเทศบาลนะเทศบาลอำเภอธาตุพนมนะครับ ที่นั่นก็จะมีสินค้าหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นของสดของดิบอะไรเงี้ยนะฮะ อีกในหนึ่งคือจะเป็น ตัวตลาดค้าส่งด้วยนะครับ ว่าว่าเราสามารถไป ซื้อสินค้าที่นั่นมาจับจ่ายหรือมาขายต่ออะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวอาจารย์อั๋นจะพาไปชมนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะโอเค เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามด้วยเหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันก่อนดีกว่านะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดลาวเลยแล้วกันนะครับ ปลูกเองเหรอครับนี่
จ้าปลูกเองค่ะ
โอ้ยมีต้นสวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ราคาเท่าไหร่ครับ ต่อต้น
แล้วแต่แล้วแต่พันธุ์แล้วแต่นั่นจ้ะ
อ่าตัวนี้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 
ตัวไหน ตัวนี้เจ็ดสิบบาท
โอ้เพาะเองหมดเลยใช่ไหม
เพาะเองหมดเลยค่ะ ในกระถางนี้สามสิบในเป็นตัวนี้สิบห้าบาท
อ๋อตัวนี้นะครับ ตัวที่กำลังโฟอยู่เนี่ยตัวนี้คือสามสิบนะครับ
จ้า จ้าสามสิบบาท
ตัวนี้ล่ะเท่าไหร่
สิบห้าบาท
ตัวนี้สิบห้าบาทนะครับ
จ้า
คือถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยก็ใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้เลย
ก็โตแล้วก็โตขึ้นแบบนี้ก็เปลี่ยนกระถางไป้เรื่อยๆ
โอ แล้วถ้ามันตายก่อนจะโตไหม
ไม่มีตายก่อนค่ะ ทนทนทน
โอเค โอเค ทำทางตัวนี้ก็จะมีของจักสานด้วยนะครับ พ่อพ่อฮับมาบ่หรือเฮ็ดเองหมดเนี่ย บ่ขายยังไงเนาะ
หลายราคา
อืม แล้วแต่แนวเนาะ ครับ ตัวนี้ก็เป็นของจักสานนะครับ ของจักสานราคาไม่แพงนะครับ ของตลาดเรา หรือเขาเรียกตลาดผ่อนปลนนั่นเองนะ มาอุดหนุนพ่อเขาได้นะครับ ตัวนี้อยู่ พิกัดตรงนี้ก็คืออยู่หลังเทศบาลพอดีเลยนะครับ เจ้าคุณพ่อนะเจ้าคุณพ่ออยู่หลังเทศบาลพอดีเลยนะ ก็สถานที่ก็สะดวกสบายครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวมาหรือขนของมาเยอะก็เนี่ยเลยครับ มีสกายแล็บรอบริการท่านๆด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ต้นไม้นะครับ ต้นไม้มีให้เลือกเยอะแยะเลยโซนต้นไม้ แม้กระทั่งดอกเข็มก็ยังมีนะครับนะ มากาแฟอาราบิก้าโอ้โหมีครบหมดเลยชมพู่ทับทิม มะยมชิดมะยงเขาเรียกมะยงชิดนะมะยงชิดไม่ใช่มะยมชิด มะปรางหวานส้มโอฝรั่งกิมจูก็มี ลองมาดูกันได้นะครับ อ่า พอออกมาโซนนี้หน่อยก็จะเป็นโซน ของกิน นิดหน่อยนะมีน้ำมะพร้าวสด อ่า ขายดีบ่พ่อ มะพร้าวน้ำหอมนะครับอยู่นี่แซ่บๆเป็นมะพร้าวสดๆเลยจากลูกเลยนะครับเฉาะกันให้ดูเห็นๆนะ อย่าเพิ่ง
โอ้น้ำเด็ก
เอาเลย
มนุษย์สมัยใหม่นี่
อ่า
ถอดกะลาก็มีเด้อ
เอ
ยัง
อมะพร้าวถอดกะลาก็มีอ่ะ
ยังไม่ได้ถอดค่ะ ตอนนี้กำลังจะถอด
อ่า เขาใจมาแล้วนะครับมะพร้าวน้ำหอมวันใหม่นะครับ
รถอยู่ทางไหน
อ่ะเช้าวันนี้ไม่มีอะไรลงท้องเอามะพร้าวก่อนเลยนะครับ
กินมะพร้าวหอมๆก่อนขอบคุณค่ะ
อ่า อืม หวานกำลังพอดีเลยครับไม่หวานมาก ใช้ได้นะครับเนื้อก็ไม่ได้แข็งนะเนื้อเนื้อนุ่มด้วย
เนื้อนิ่ม
ก็
มะพร้าวน้ำหอมเนื้อมันจะนิ่มถึงจะเนื้อหนาก็นิ่ม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนปอกเอาเนื้อให้ด้วย เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะเดินมารับ ได้เลย ใครที่มีโอกาสดื่มน้ำมะพร้าวตอนเช้านะครับสุขภาพดีมาก ตาล นะแต่ว่าก็ดื่มเยอะไม่ค่อยดีถ้าอายุเยอะมากนะครับก็ดื่มพอประมาณอร่อย เยี่ยม ไปเดี๋ยวไปต่อกัน
ค่ะ
พิกัดร้านนี้นะครับก็อยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยสี่แยกแล้วก็ ตรงนี้เป็นเทศบาลนะครับเทศบาลจะอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เลยนะครับเป็นร้านแรกเลยนะครับอยู่หัวมุมเลย มีให้เลือกหลายแบบนะครับ
มะพร้าวถอดเสื้อด้วย
นะ มีมีมีมะพร้าวถอดเสื้อด้วยพ่อค้ากำลังปอก
มีน้ำมะพร้าวสดๆด้วย
นะครับ นะอ่าแล้วก็จะเป็นมะพร้าวนะมะพร้าวโอเคมีทั้งปอกแล้วก็มีมะพร้าวกะทิด้วยนะด้านล่าง ใครอยากได้มะพร้าวกะทิก็เข้ามาติดต่อแม่ค้าได้นะครับ อ่ามีแช่เย็นอร่อยๆด้วยนะครับ เอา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 อยู่ตรงไหนร้านบอกหน่อยร้านอยู่ตรงไหน
สี่แยกหลังเทศบาลธาตุพนมนะครับ
เออมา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 ช่วยกันนะครับมาช่วยกันหลังโควิดต้องมาช่วยกันทุกคนนะครับนะ โอเคไป อ่ะเราไปเดินต่อกันนะครับว่ามีอะไรมั่ง ข้างทางก็มีของเยอะแยะเลยนะครับ โอ้ตรงนี้ โตเกียวไส้ทะลักนะครับยี่สิบบาทโอ้ยยี่สิบบาทได้ยี่สิบบาทได้ใหญ่มากนะดูดู โอ้ ชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก ลอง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  ข้างทางก็มีสินค้ามากมายนี่นี่ตัวนี้เป็นสินค้าตามฤดูกาลเหมือนกัน โอ้ข้าวเม่า ข้าวเม่าอ่อนอยู่เด้นี่มันว่าเนี่ย
อ่อนอยู่
โอ้ขายยังไงแม่
ถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาทนะนี่ข้าวเม่าเวลาเขาเฮ็ดข้าวเม่านี่มันจะเป็นแนวนี้นะครับนี่ นุ่มนุ่ม แต่ว่าไอ้เวลาเขาเจียดให้กินให้แซ่บเดี๋ยวมันต้องเอามาคลุกกับข้าวมะพร้าวนี่นะ โอ
ส่ง้ให้แม่บ่
ฮะ
ส่งให้แม่บ่
ครับ <laughs> นี่มะพร้าวด้วยครับ
แม่อยู่ใส่
อ่าครับผมไปเดี๋ยวไปไปกันต่อกันครับ ตัวนี้ข้าวเม่าเมื่อกี้นี่นะครับไอ้เวลาเขาเฮ็ดมากอ่ะคือเป็นสินค้าตามฤดูกาลเป็นของกินตามฤดูกาลนะครับช่วงเขาเขาปลูกใหม่ ตัวข้าวเม่านี่มันเป็นข้าวอ่อนนะครับข้าวอ่อนแล้วเอามาตำอีกเทื่อนึงแล้วเอามาเฮ็ดเป็นพวกเอ่อของหวานนะครับ ของหวานนี่ ทางทางข้างๆอ่ะจะมีพวกเอ่อ ของทะเลนะครับของปลาเฮ็ดจังซี่นะครับนี่มีหมดนะครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นทั้งกล้วยกล้วยหอมนะครับของแห้งปลาหมึกจังซี่ครับ นะย่างมา อ้าวกุ้ง ตัวใหญ่แล้ววะโลสองร้อยหกสิบ คักคักคัก ลอตเตอรี่อ๋อเสียงโชคเสียงดวงในจังหน่อยได้ มีอยู่บ่เก้าสามสองสองเบิ่งให้หน่อยดูครับ แม่นเอาสี่ตัวเลยเด้ <laughs> เอาไก่เคียงก็ได้คันอยากขายนะหาเบิ่งก่อน บ่มีเลยเนาะโอ้ย สองสองก็บ่มีแม่นวะโอ้ แก้วมังกรลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากมันมีมัน ตกลงเขาเรียกมันหรือบัวหิมะ เอ้าเขาบ่ได้เอิ้นมันบ่
บัวหิมะ
มันก็คล้ายๆมันบ่หรือว่าจั่งใด
มันจะเป็น
ผมนึกว่ามันขั้นบ่เขียนไว้บ่ฮู้เด้ <laughs> ครับ อ่าโอเคผลไม้ข้างทางนะครับพวกเสื้อผ้า เสื้อผ้ากางเกงนี่ก็ราคาไม่ได้แพงนะตัวละไม่ถึงร้อย ราคาจะแตกต่างกันในอินเทอร์เน็ตหรือสื่อโซเชียลมากอยู่นะครับนะตัวละร้อยตัวละสามสิบอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับนี่ข้าวเม่าอีกแล้วนะ นี่ข้าวเม่าอีกแล้วนะ อ่า
เพราะบ้านสมุนไพรจำหน่ายหัวเชื้อแต่เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ
อ่าตัวนี้อะไร ตัวนี้อะไรครับคลอโรฟิล
ค่ะ จากบ้านสมุนไพรชัยมงคลค่ะ
อ๋อคลอโรฟิลสำเร็จรูป
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดื่มได้เลย
ใช่จ้าหัวเชื้อก็มีค่ะยังไม่ได้ผสมก็มีค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อครับผลิตจาก
ต้นอัลฟาฟาค่ะ
อ๋อไม่ใช่ใบยะนาง
ใช่ค่ะ
อื
<laughs> ต้นอัลฟาฟานำเข้าจากอเมริกาค่ะ
ม โอ้สุขภาพครับสินค้าสุขภาพมาชิมกันได้ครับมาชิมกันได้ นะครับ นี่ข้าวเม่าอีกแล้วข้าวเม่าอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับต้องมาชิมกันให้ได้สินค้าตามฤดูกาลทางบ้านเรานะ ผลิตจาก เกษตรกรชาวไทยนะครับเป็นสินค้าท้องถิ่นแหละพูดง่ายๆนะ นะโอ้ย ไม่มาชิมไม่ได้ครับนี่ข้าวเหนียวปิ้ง อาหารพื้นถิ่นนะครับอาหารท้องถิ่น มีทั้งซุปหน่อไม้ นะลาบปลาหมูปิ้งนะครับ ปลาตัวผมพ่ออย่างนี้ พ่อปลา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  ปลาใหญ่ขนาดครับ อ่ะไปไปต่อครับ บรรยากาศดีมากเลยนะอยู่ริมโขงช่วงเช้าๆนะบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลย แต่ตอนนี้ก็ยังมีแต่คนไทยอยู่นะครับยังมีแต่คนไทยอยู่ไม่มีคนลาว เพราะว่าคนลาวตอนคนลาวยังข้ามประเทศมาไม่ได้นะครับคนลาวยังข้ามประเทศมาไม่ได้ ก็ถนนถนนที่เราเดินอยู่ตอนนี้ก็ยังเลยยัง ยังไม่แคบเท่าไหร่นะยังสามารถเดินดูได้ตลอดนะครับสามารถเดินดูได้ตลอด นี่ลูกหมากครับลูกหมาก เมืองโอ้โหฟังสิ ลูกหมาก ตัวนี้เขาเอาไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่กินครับหรือบ่เขาจะเอา ไปไหว้ก็ได้เด้ไหว้แบบเป็นไหว้เจ้าปู่เจ้าตาจังซี่นะครับ ผ้าห่มถุงเท้านะครับมีหมดเลย นี่ของพริกของแห้งของตากของแห้งก็มีครับ มีหลายให้เลือกครับ อ่า เนี่ยนะ นี่เขา ใส่ถุงไว้เป็นชุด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 สำหรับการขายเห็นไหมครับ
มาหลายรอบแล้วได้เฮานะ
ตัวนี้ขายนี่เขาเอาไปเห็นอย่างครับนี่พวก เป็นชุดเป็นชุดพวกนี้
ไปใส่ ห่อเข่า
ห่อเข้านะครับ
เป็นประเพณีอันลาวเฮานะใส่ห่อเข่าใส่
อ๋อครับ
อันนั้นให้พ่อให้แม่ผู้ล่วงลับไป
เทศไทย เทศไทยสะดวกสบายมากขึ้นเนาะขายเป็นชุดเนาะบ่ต้องมาเฮ็ดเองเนาะครับ
อ่า แต่กี้เฮาสิมานั่งแงะมัน
อืม
เออ
มันมันประกอบไปด้วยยังนะครับพวกนี้นะ
ขันหมากกอกยา คือพ่อแม่เฮาเคี่ยวนะ
อืมมีหมากมีปูนะครับ
มีหมากมีผู้ เสีย
ใส่ไป คือเขาทรงไปอย่างไหนนะครับตัวนี้
ส่งไป
หมายถึงเฮ็ดเฮ็ดบุญใส่ตะกร้าหรือใส่ เขาเขาใส่ใบตองสิวะครับ
ใส่น้ำเครื่องเงามันซักไอ้ห่อเข่า ห่อเข่าสากและใส่น้ำกระตาเข่าที่เฮาไปถวายยาคู่น่ะนะ
โอ้ ครับ
แต่แม่นเฮาห่อประดับดินเฮาก็ใส่ในกระทง
อ๋อ
ก็ไป แจกให้ปู่ย่าตายายประเพณีนี้
เป็นประเพณีเนาะประเพณีเนาะ นี่สิบสองเนาะ
โบราณคนอีสานที่สิบสองของสิบสี่ค่ะ
นี่สิบสองของสิบสี่เนาะครับโอ้สะดวกสะดวก
จังหวัดอ่ะ
ครับครับครับ
เออกูมือนั้นสะดวกเลย
ครับ ได้คุณแม่นะครับมาช่วยอธิบายให้ฟังนะครับ
คุณแม่ก็เฮ็ดอยู่คือกัน
<laughs> ครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ข้างทางก็ มีสินค้าไทยให้เลือกอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้ มีใครรู้จักกันบ้างเนี่ยเขาเรียกอะไรรู้ไหม รู้ไหมเขาเรียกอะไรครับเนี่ย ตัวนี้ใครทายถูกนะทักคอมเมนต์มาหน่อยครับใครทายถูกว่าเขาเรียกอะไรนะครับ อ่ะ ลองทายกันมาดูครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่ให้ดูเมื่อกี้นี้รีไปดูได้นะครับ เออแต่ช่วงนี้เห็นในเขาทำชุดหมากชุดผูไว้เยอะนะครับ น่าจะมีเป็นงานอยู่นะงาน นี่อะไร ฝั่งนี้เขาเรียกอะไร อาหาร อาหารคนไทยหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกพิซซ่าเวียดนามนะแต่มาขายที่ฝั่งคนไทยเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ใครเคยกินบ้างพิซซ่าเวียดนามนะครับ